มารู้จักกับฟังก์ชัน substring กันบ้าง มาตัวนี้เลย substring เนี่ยมันก็เอาไว้ตัด string นั่นแหละ เรามาลองกัน สมมติว่าผมมี select substring string substring แล้วก็ hello world แล้วก็คอมมา7ทุกคนว่าเกิดอะไรขึ้น เดี๋ยวจะกด enter ดู มันก็จะออกมาเป็น world ทำไมถึงออกเป็น world เพราะว่ามันอ้างอิงตำแหน่ง อย่างเรามาดู เขียนไว้ละ hello world มันก็นับ h เป็นตัวที่1มันไม่เริ่มที่0นะ มันไม่ได้เหมือนแบบ ภาษาโปรแกรมอื่นๆ อันนี้เริ่มที่1 h เริ่มที่1 e 2 l 3 l ตัวนี้4 5 แล้วก็นับ space ช่องว่างด้วยเป็น6 แล้วก็7มันเริ่ม w ใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นมันก็เอาทั้งหมดเลยตั้งแต่7เนี่ย ไปสุดท้ายเลย นี่ต้อง11ด้วยสิ มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงออก world แล้วถ้าเราเอาแบบนี้ล่ะ select substring hello world ตรงนี้เราให้เป็นลบ3เกิดอะไรขึ้นลองดู มันก็จะออก R L D เพราะอะไร เพราะว่าเมื่อกี้ตอนเป็นบวกเนี่ยเรานับจากซ้ายไปขวาใช่ป่ะ พอติดลบปุ๊บนับจากขวามาซ้ายก็ D ก็เป็นลบ1 L ลบ2 R ลบ3เพราะฉะนั้นก็ตัดตั้งแต่ลบ3ถึงตัวสุดท้ายเลย ก็คือ RLD มันก็เลยปริ้น RLD ออกมา แล้วถ้าเป็นแบบนี้ล่ะ select substring hello world เหมือนเดิม เอาเป็น1 5แบบนี้เกิดอะไรขึ้น มันก็จะออก hello มา เพราะอะไร เพราะว่าไอ้1ตัวเนี้ยมันคือตัวเริ่มต้น แล้ว5ก็คือตำแหน่งที่ต้องการให้สิ้นสุด ลองมานับดู เริ่มต้นที่ตำแหน่งที่1ใช่ไหมก็คือตัว h สิ ดูอันนี้ก็ได้ ตำแหน่งที่1คือตัว h ถูกไหม h จนถึงตัวท้ายก็คือ5ตำแหน่งที่5คือตัว o ถูกปะเพราะฉะนั้นก็ไล่มาตั้งแต่ h e l l o มันก็เลยออกเป็น hello ทีเนี้ยถ้าเราไม่อยากใช้substring เนี่ยเราใช้ย่อเป็น sub str ก็ได้ ได้เหมือนกัน ลองดู select sub str เหมือนเดิม h e l l o hello world แล้วก็เป็น เริ่มต้น1จบที่5มันยังได้ hello เหมือนเดิม แล้วถ้าทีนี้เนี่ย เลื่อนไปดูselect ใหม่ก็ได้ select star from employee ถ้าผมให้ต้องการให้ชื่อเนี่ยมันแสดงแค่2ตัวแรก ทำยังไง อย่าง Stephen ก็เป็น st นีน่าก็เป็น ne เฉพาะ first name นะเฉพาะ first name เราก็จะทำอย่างนี้ select sub str เอาชื่อ field มาต้องการ จะทำที่ field first name ใช่ปะ ก็ first name แล้วก็เริ่มต้นที่1จบที่เท่าไหร่ที่2ถูกไหม ตำแหน่งที่2เพราะเราต้องการ2ตัว เริ่มต้นที่1จบที่2 from from อะไร มันชื่ออะไรemployee มันก็จะเป็นอย่างนี้เลยเห็นไหมออกมา2ตัวแรก สำหรับ field first name